ลือหงส์เล็งคว้าลาครัว ตัวแทนโจเอลมาติป นูนเญซมือพการแม่นเสาเกินไป ข่าวดีแม็กก้าพ่อหมีมีแววใกล้หายกลับมาแล้ว ติดตามกันได้ในข่าวสารวันที่ แปด ธันวาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลเราในวันศุกร์ก็มีมาฝากกันแบบเพียบจัดเต็มเลยนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวแทนมาติป แล้วก็มีคนที่ออกมาพูดถึงมาติปที่แบบว่าได้สุดซึ้งมากๆเป็นใครเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์นะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงลายมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะครับ มาครับก็เริ่มต้นนะในวันนี้มาดูกันที่ข่าวดีกันก่อนดีกว่า อาริซงเบเกอร์ครับนะที่เพื่อนเห็นในภาพนี้คือถุงมือของอลิสซงเบเกอร์นะซึ่งเจ้าตัวเองนะฮะโพสต์ใน Instagram ของตัวเอง ใน ไอ จี ใน Story นะครับ เป็นถุงมือตัวเองพร้อมกับอีโมจิรูปมือขึ้น ไม่ได้มีข้อความอะไรครับแต่แปลงความหรือแปลงสิ่งที่อลิสซงเบเกอร์จะสื่อก็คือน่าจะกลับมาซ้อม เต็มรูปแบบได้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าในวันเนี้ย อาจจะวันพฤหัสหรือวันศุกร์อะไรแบบเนี้ย นั่นแปลว่าใกล้หายกลับมาแล้วนะฮะสุดสัปดาห์นี้ กับคริสตัลพาเลซจริงๆอาจจะเร็วไปถ้าซ้อมได้แค่วันเดียวสองวันไม่เป็นไร แต่เกมยูโรป้าลีกสัปดาห์หน้าจริงๆก็ไม่ต้องส่งเร่งส่งลงอีกถูกป่ะเพราะยูโรป้าก็ไม่ได้เป็น แบบเราเข้ารอบอันดับหนึ่งไปแล้วอ่ะไม่ได้ว่าจำเป็นต้องแบบโอ้โหฝืนใช้อลิสซงแบบรีบขนาดนั้นแต่จะใช้ก็ได้ถ้าจะเอามาเรียกความฟิตแต่ที่แน่ๆ ถ้าซ้อมได้ตั้งแต่วันนี้หรือวันศุกร์อะไรแบบนี้นะเป็นต้นไปวันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ย โอ้โหเกมกับแดงเดือดทันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นข่าวดีนะฮะ ประเด็นต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ แม็คคาลิสเตอร์เมื่อวานนี้เราทราบกันดีเนาะเหมือนกับเขามี เป็นแผลที่บริเวณหัวเข่าเพราะว่าเหมือนน่าจะโดนปุ่มสตั๊ดโดนปลายสตั๊ดบาดของคู่ต่อสู้นะฮะ ซึ่งตอนแรกมีการพันเอาไว้ก็ไม่พอต้องเย็บพอเย็บทีนี้เคลื่อนไหวได้ยากอ่ะตอนนี้เย็บไปแล้ว เจ้าตัวนะฮะโพสต์ใน Instagram ของตัวเองเลยครับในโซเชียลของตัวเองเลยว่า ทุกอย่างสบายดีนะฮะแล้วเขาบอกว่าผมมีแบบเย็บ got a few stitches นะครับก็คือเหมือนกับ แหมมีเย็บไปสัก สองสาม เข็มเย็บไม่เยอะนะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะ back soon นะ I will bounce back soon we keep going come on ไอ้คำว่า I will bounce back soon นั่นแปลว่าตัวเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาไม่ได้เจ็บหนักอะไรเมื่อวานนี้ผมก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าอ่านจากคำพูดครอปอ่านจากปฏิกิริยาหลังเกมที่เดินกอดคอกับซิมิการ์ดยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มาบวกกับที่เขาโพสต์เองแบบนี้เจ็บไม่นานครับ ไอ้คนเป็นแผลเย็บแบบเนี้ยแผลหายก็กลับมาเล่นได้แล้วเพียงแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์เองอะเตะวันพุธแล้วเตะต่อวันเสาร์คริสตัลพาเลซมันไม่ทันแต่เกมยูโรปาลีกผมว่าไม่แน่อาจจะทันเลยนะนะครับโอเคนี่ก็เป็นข่าวดีที่สองคนกลับมาแล้วนะฮะ แต่ว่าในส่วนของโจเอลมาติปเมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้วนะครับว่าเจ็บ เอ ซี แอล นะครับหรือว่าเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดซึ่ง ตามกำหนดของมนุษย์ทั่วไปเลยโดยเฉพาะนักกีฬานะเอาเอานักกีฬาที่แบบรักษาแบบดีที่สุดนะ หกถึงเก้า เดือนนี่ยังไม่รวมคนธรรมดาแบบเรานะลองถ้าคนธรรมดาแบบเราไปเจ็บ เอ ซี แอล นะเล่นบอลแล้วเจ็บ เอ ซี แอล แล้วว่าไม่ได้รักษาดีที่สุดแบบนักบอลนะสองปียังไม่หายเลยอย่างสองปียังยังรู้สึกว่าเดินไม่ได้เหมือนเดิมเลยอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับผมมีคนที่เขาเคยเป็นแบบนี้ ซึ่งที่ผมรู้จักนะ อ่ะแต่มาติปเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ปิดเทอมแน่หกเดือนบวกๆนะครับ ทีนี้ฟานไดครับออกมาส่งกำลังใจครับ เฟอร์กิลฟานไดออกมาให้สัมภาษณ์ส่งกำลังใจว่ามันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับทุกคนที่จะยอมรับในเรื่องนี้ว่ามาติปเจ็บยาวปิดเทอมไปแล้วผมรู้สึกเสียใจแทนเขาและครอบครัวมันทำให้เราทุกคนเนี่ยเจ็บปวดผมได้ติดต่อและคุยกับเขาแล้วโจเอลมาติปเนี่ยเป็นนักเตะชั้นยอดอยู่กับเราอยู่กับลิเวอร์พูลมาหลายปีและยิ่งในฐานะเพื่อนเนี่ยฟานไดบอกยิ่งในฐานะเพื่อนผมไม่อยากเห็นเขาเจ็บนานแบบนี้ ผมเคยผ่านมาก่อนอ่าฟานไดเคยผ่านเจ็บ เอ ซี แอล มาก่อนนะ ผมรู้ว่าหลังจากนี้อีกหลายสัปดาห์ หลายเดือนมันจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ กับจิตใจตัวเองต่อสู้กับอะไรหลายอย่างมันยากลำบากแค่ไหนเราทุกคนจะคอยหนุนหลังเขาถ้าพวกเขาถ้าเขาต้องการเราเมื่อไหร่เราจะไปช่วยเขาทันที นะครับแต่ก่อนอื่นขอให้การผ่าตัดลุล่วงไปด้วยดีและจากนั้นก็จะเริ่มสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกาย มาติปครับเพื่อนๆสัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนั่นแปลว่า บางทีถ้าเกิดไม่ต่อสัญญากันถ้าเกิดไม่มีการลิเวอร์พูลไปยื่นสัญญาให้หรือคุยกันไม่ลงตัวหรืออะไรก็ตามถ้าไม่ต่อสัญญากัน ถึงซัมเมอร์นี้จบซีซั่นนี้หมดสัญญาแยกย้ายนั่นแปลว่า เกมกับฟูแล่มที่ตัวเขาบาดเจ็บ อาจจะเป็นเกมนัดสุดท้ายในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเขาไปแล้ว โดยที่เขาจะไม่ได้เล่นอีกแล้ว แล้วอาจจะได้เห็นหน้าเขาอีกไหมใช่อาจจะได้เห็นอย่างเช่นเกมสุดท้ายในแอนฟิลด์เดือนพฤศจิกายนเกมนัดส่งท้ายในบ้านอาจจะมาอำลาแฟนๆหน่อยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ต่อสัญญานะแต่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มาในฐานะที่แบบลงไปในสนามอยู่ดีเขาอาจจะเล่นนัดสุดท้ายกับฟูลแลมไปแล้วครับ นี่เป็นเรื่องเศร้า นิดๆเลยนะฮะเพราะ เขาก็คือหนึ่งในตำนานนะครับหนึ่งในตำนานเอ่อเนี่ยเราลองดูนี่นะดู fact file ที่คริสวิลเลียมเขาเขียนผมว่าเออน่าสนใจก่อนมาติปจะย้ายมาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ เอ่อเดฟเอโพคาวกับซูเปอร์คัพกับชาลเก้นะ แล้วก็ย้ายมาอยู่กับเราด้วยการเป็นแบบ free agent ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์แดงเลยนะฮะ ไม่มีค่าตัวย้ายมาแล้วมีส่วนร่วมกับเราในทุกๆแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกซูเปอร์คัพฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแชมป์สโมสรโลกนะ เอฟ เอ คัพลีกคัพคอมมูนิตี้ชิลด์ ยิงไปสิบเอ็ดจ่ายหก นะ กับราคาศูนย์บาทที่เราจ่ายไปมันก็เกินคุ้มไปเยอะมากๆมีบางคนอาจจะบอกว่าเออมาติปเจ็บเยอะใช่ก็เจ็บอยู่บ่อยๆแต่ว่าบางปีเขาไม่เจ็บเลยก็มีบางปีเจ็บเยอะก็มีคือมันอาจจะแต่ฟรีอะครับแล้วคุณภาพการเล่นระดับมาติปอะครับ ผมว่ามันคุ้มมากกว่าไม่คุ้มอะผมไม่มอง คือผมมองไม่เห็นมุมไหนเลยที่มาติปจะไม่คุ้มแล้วก็พูดตรงๆถึงตอนนี้ ต่อให้เขาไม่ต่อสัญญาและอำลาไปผมให้เขาเป็นหนึ่งในตำนานนะ เขาอยู่ในความสำเร็จของเราแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบตัวสำรองนะเป็นตัวจริงด้วยบางครั้งหลายครั้งเลยแบบแบบพอพอพอคืนฟอร์มได้แม็กจะเก่งแล้วก็เป็นตัวจริงได้อยู่เสมอถูกไหมฮะ อืม โอเคทีนี้เนี่ย คนที่จะเป็นตัวแทนครับมันก็มีข่าวขึ้นมาทันทีแหละแน่นอนตาม step นะพอมีนักเตะเจ็บก็ต้องมีข่าวตัวแทนสื่อก็ต้องไปขุดมาเล่นนู่นนี่นั่นวันนี้มีสองสื่อที่ แหมไม่ใช่สื่อระดับสูงเป็นจอห์นคอสมิลเลอร์ครับเป็นหัวหน้าสายข่าวของทางมิลเลอร์กับอีกสื่อหนึ่งก็คือจะเป็นเดอะซันสองสื่อนี้ต้องกรองก่อนเป็นสื่อระดับล่างอ่ะผมพูดแบบนี้แต่เดี๋ยวมันจะมีข้อมูลบางอย่างที่มันน่าสนใจอ่ะเอาที่เขารายงานก่อนเขารายงานเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ให้ความสนใจ ติดตามดูฟอร์มคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว นะ ผมขออนุญาตเปิดอ่านก่อนนะมันอ่านยากมันจะเป็นชื่อภาษาฝรั่งเศสเพราะเขาเป็นคนฝรั่งเศสเขาชื่อว่า มักซองลาครัวสนะครับ ถ้าเราอ่านตามภาษาอังกฤษมันเป็นแม็กเซน ลาโครกส์อะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าภาษาฝรั่งเศสมันคือแม็กซองลาครัวสนะครับเป็นกองหลังของวอฟบวกอายุยี่สิบสามปีเอออายุดีอายุดีนะอายุเข้าเกณฑ์ แล้วก็สัญญาเหลือแค่อีกสิบแปดเดือนสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบห้าเออสัญญาก็ไม่เยอะเกินไป นะเจ้าตัวได้เป็นตัวหลักของวอฟบวกในปีนี้แหละเป็นมาหลายปีแล้วล่ะยืนคู่กับฟานเดอร์เฟนน่ะเมื่อก่อนนี้ยืนคู่กับฟานเดอร์เฟนนะฮะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเล็งเลยจะเอามาแทนเจอลมาติปนะครับ ในสื่อสองเจ้านี้ก็มีรายงานประมาณเดียวกันแหละว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะ ต้องทุ่มนะฮะอย่างต่ำสามสิบล้านนี่ ทางวบวกเนี่ยอาจจะตั้งค่าตัวนักเตะไว้อย่างต่ำสามสิบล้านปอนด์ ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลว่าจะซื้อหรือเปล่าลิเวอร์พูลมีสนใจมาร์คเกฮีด้วยนะแต่ว่าทางด้านมาร์คเกฮีเนี่ยพาเลสเขาไม่ต้องการปล่อย ดังนั้นไอ้ลาครัวเนี่ยเป็นไปได้มากกว่าเขาก็บอกแบบนี้ที่สื่อบอกทีนี้อ่ะอย่างที่ผมบอกต้องกรองก่อนผมไม่อยากให้เพื่อนๆฟันธงเชื่อแน่ๆว่าลิเวอร์พูลจะไปเอาลาครัวแต่เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เราสนใจอยู่จริงๆก็ได้เพราะมันมีหลักฐานหนึ่งโมบี้นะครับ Twitter เจ้านี้เขาจะเป็นพวกสาย scout ในโลกออนไลน์ของเขา แล้วเขาก็บอกว่าแหล่งข่าวที่เขาได้รับมายอชมัคเคยอชมัคเคคือขอผอกีฬาของเราใช่ไหมยังมีสัญญาอยู่ แล้วยอชมัคเคเคยอยู่ทีมไหนเคยอยู่วบวกและยอชมัคเคกลับไปดูเกม ล่าสุดเลยเมื่อวานเนี้ย ยอชมัคเคไปดูเกมวบวกเจอกับกัดปลักและตัวเนี้ยไอ้ลาคัวเนี่ยเล่นดีมาก เล่นดีด้วยมันมี stat มีอะไรอยู่นะยอดเยี่ยมแต่ว่า แหมเป็นข่าวทันทีแค่กลับไปดูนัดเดียวเป็นข่าวทันทีแต่ก็ไม่แปลกครับมันก็เขาก็ต้องตาม scout ดูนักเตะคนนั้นคนนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ เคยดูเกม กลัดบัตรเจอวบวกเมื่อเดือน พฤศจิกายนด้วย เรียกได้ว่าเหมือนยอชชมาแค่เนี่ยไปดู วบบวกเล่นเนี่ยประมาณสองรอบแล้ว เขาก็เป็นที่เชื่อกันว่าอาจจะดู ลาคัว นะฮะอาจจะดูลาครัวซ์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือโมบี้พูดเองว่าเขาตามดูเขาจะชอบตามดูนักเตะเยอะนะคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาดูมาหลายทีแล้วคนนี้เก่งเขาบอกเงี้ยแล้วบอกว่าไลซิกเนี่ยอยากได้ด้วย ตอนนั้นอยากได้มาแทนโกนาเต้ อยากได้ลาครัวมาแทนโกนาเต้ตั้งแต่ตอนโกนาเต้ย้ายแต่ว่าแหมสุดท้ายไม่ได้ สุดท้ายทางนู้นเขาไม่ขายทางวบวกไม่ขายแต่จนถึงตอนเนี้ย วบวกด้วยสัญญาที่นักเตะเหลือน้อยลงเรื่อยๆก็อาจจะต้องจำใจต้องขายในในในช่วงเวลาหนึ่งไม่ว่าจะมกราหรือซัมเมอร์หน้าก็ตามถ้านักเตะไม่ต่อสัญญาสัญญาเหลือน้อยลงเรื่อยๆครับ เป็นนักเตะระดับเป็นนักเตะที่น่าสนใจเขาบอกว่า เขาเรียกว่าเจ็บยากถึกทนทานแข็งแรง เรื่องของสภาพจิตใจในการเล่นทีมระดับระดับท็อปเนี่ยอาจจะต้องมาปรับกันหน่อยแต่คุณมีเฟอร์กิลฟันไดอยู่เดี๋ยวฟันไดจะดูแลเขาเอง มีแววที่ดี นะ ก็น่าสนใจฮะ ก็ติดตามกันแล้วก็ผมดูนี่สัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า จริงๆครับเหลือ สิบแปด เดือนเหลือไม่เยอะส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เออส่วนสูงดีเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ ติดตามกันต่อฮะว่าจะยังไงกันต่อนะฮะ ส่วนดาวเตะ ทีมชาติเอ่อเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ตัวดาวรุ่ง ยู ยี่สิบเอ็ด คนนี้แต่อายุเพิ่ง สิบแปด ปีนะฮะ คนนี้เขาชื่อว่าคายาโนซิวานะครับแหม อยู่กับเบนฟิก้าคนนี้เป็นนักเตะเบนฟิก้าชื่อก็เหมือนคนโปรตุเกสนะแต่น่าจะเป็นลูกครึ่งสามารถเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ด้วยเขาก็ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด อะไรแบบนี้นะ อ่าเป็นกองเป็นตัวรุกเป็นปีกตัวพิ้วเป็นปีกตัวอายุสิบแปดก็ไม่รู้ว่าเขามันมีข่าวฮะจากสื่อ soccer news dot n l ก็เป็นสื่อใน ฮอลแลนด์เขาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจที่จะล่าตัวไอ้หนูนี้เลยคือถ้าซื้อไปผมเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นการซื้อเข้าอะคาเดมี่นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวดูว่าต่อไปเราจะซื้อคนนี้จริงเปล่าลองลองลองจำชื่อเอาไว้แล้วกัน ส่วนชูอัลเฟลิกครับ มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะแบบชื่นชมชื่นชอบโดมินิกโซบอสไลนะ พูดผ่านสื่อในน่าจะในสเปนนะครับ Mundo Deportivo นะฮะ อย่าง Spiller ที วี มันมีการแบบว่า เขาเอามานะฮะ โดยเขาก็บอกนะว่าโดมินิกโซบอสไลเนี่ยเป็นคนที่ผมชื่นชอบเขามากนะผมชอบการเล่นของโดมินิกโซบอสไลของลิเวอร์พูลมากและผม I think he could play here one day วันหนึ่งเขาจะเล่นกับเราเฮ้ยไอ้จูอัลเฟลิกมึงพูดอะไรแบบนั้น มึงจะบอกว่าโซบอสไลจะไปบาร์ซ่าในวันหนึ่งอย่างนั้นหรือ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ใครจะไปรู้แต่ว่าณอนาคตอันใกล้ ผมยังเชื่อว่าโดมินิกโซบอสไล ยังอยากอยู่กับเขาไปอีกอย่างน้อยอ่ะอยู่อีก สองสาม ปีแล้วค่อยไปก็ได้สมมตินะถ้าวันหนึ่งจะไปเราไม่มีใครรู้หรอกนักเตะนะแต่ว่าผมว่าเขาไม่ไปตอนนี้แน่ ผมเชื่อแบบนั้น เรื่องราวเกี่ยวกับการชนเสาชนคานเนี่ยโอ้โหวันนี้มีการลงลึก stat ที่มากกว่าเมื่อวานแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังกันแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ต้องลงลึกก่อนก็คือรถยนต์ซูซูกิของดีแน่นอนแล้วก็ดีลดีๆส่งท้ายปี Triple Bonus Deal สามต่อนะครับต่อที่หนึ่งช่วยผ่อนสูงสุดนานสองปีต่อที่สองนะครับต่อตอนที่สองต่อที่สองส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ต่อที่สามนะครับมีดอกเบี้ยราคาพิเศษให้ลองไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแบบละเอียดได้เลยที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ถึงสิ้นปีนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมเท่านั้นใกล้แล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย อ่ะกดไลค์กดแชร์กันออกไปฮะมาดูกันที่เรื่องราวของการชนเสาชนคาน วันนี้สคอก้านะครับ สื่อที่เขาจะมีข้อมูลฐานข้อมูลเกี่ยวกับ stat หลังบ้านเยอะๆอยู่แล้ว เขาก็ออกมาพูดว่าเนี่ยตามหัวข้อเลยใครคือกองหน้าที่โชคร้ายที่สุด unluckiest นะครับ strikers นะ unluckiest striker ใครคือคนที่ยิงชนเสาชนคานมากที่สุด เอา อันเนี้ยคือสถิติที่ Opta เก็บได้นะครับ ที่ฐานข้อมูลของ Opta มี เฉลี่ยออกมาเป็นต่อ ต่อ แบบ ต่อเกมเลยต่อเก้าสิบนาทีเลยใครที่แบบมักจะยิงชนเสาชนคานบ่อยที่สุด ปรากฏว่า ขอขอย้ำนะครับว่าอันนี้ตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด ที่ฐานข้อมูลมีที่ฐานข้อมูล Opta Joe มี ปรากฏว่าอันดับหนึ่ง คือดาร์วินนูนเยสเลยนะครับ สิบแปด สิบเก้า ปีที่ผ่านมาฮะ สิบแปด สิบเก้า ปีที่ผ่านมาที่มีฐานข้อมูลดาร์วินนูนเยสคือคนที่ยิงชนเสาชนคานมากที่สุดเฉลี่ยแล้ว ศูนย์จุดสามหก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีนั่นแปลว่าเอาผมแปลเป็นภาษาคนง่ายๆเลยคือ สามเกม ถ้านูนเยสได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที สาม เกมนะ จะมีชนเสาชนคานหนึ่งครั้ง อันดับหนึ่งเลยลองลงมาเป็นเดนิสอะไรเนี่ยอันเดฟ มี มิเลเดนเปติชโจซิฟมิดิชจะเป็นพวกชื่อไม่ค่อยนี่นะ อีแวนเฟอร์กูสันเอ็นเคเทียเฮาส์กานาโชเนี่ยมีเฮนันเดสก็จะตามตามมาแถวนี้ติดอันดับหนึ่งเลย แต่ถ้า เอาความรวดเร็วสมมุติว่า ชนเสาเกินสิบครั้งชนเสาชนคานเกินสิบครั้งขึ้นไปในจำนวนเกมที่เร็วที่สุดนูนเยสอันดับสองครับสี่สิบสองนัดที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก พอแตะหลักสี่สิบสองปุ๊บ ชนเสาชนคานครบสิบนัดเลยแต่มีหนึ่งคนครับที่ชนเสาชนคานครบสิบครั้งเร็วกว่านูนเยสอีกนั่นก็คือหลุยส์ซัวเรสอดีตกองหน้าของเรานี่เองนะ แค่สามสิบเจ็ดนัดก็ยิงชนเสาชนคานไปสิบดอกแล้วรองลงมาก็จะมีพวกนี้นะฮะอย่างที่เห็นในภาพเดมบาบาลาฟินยาคริสเตียโน โรนัลโดเควินเดอร์บอยฟานเพอร์ซี่ลิกกี้แลมเบิร์ตเฟอร์นันโดตอเรสแล้วก็ ออริวัตกินตัวเลขอันนี้ย้ำนะในภาพนี้คือจำนวนนัด ที่ลงเล่นแล้วยิงได้ชนเสาชนคานไปสิบครั้ง อ่านี่คือสิบอันดับแรก ก็จะได้เห็น stat ที่น่าสนใจขอบคุณสกอก้าด้วยนะครับ นะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่ผมพูดมาหลายวันติดต่อกันว่า แหมมันไม่คมจริงๆนะมันมันไม่นิ่งจังหวะสุดท้ายมันไม่มีความ compose นะ เออแต่ว่า แหม contribute หรือว่าการมีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรุกกับการบิวเกมอ่ะเอาง่ายๆดาร์วินนูนเยสผมสรุปภาษาคนแบบนี้เลยนะ ดาร์วินนูนเยส เป็นกอง เป็นผู้เล่นพรีเมียร์ลีก ในปีนี้ ที่ มีส่วนร่วมกับการ set up เกมแล้วก็ได้ลุ้นทำประตูเงี้ยมากที่สุด ต่อเกม หกจุดศูนย์ห้า ครั้ง นั่นแปลว่าเกมเกมหนึ่งเวลาเราจะบิวขึ้นไปแล้วได้ยิงหนึ่งครั้งจะเข้าไม่เข้าไม่รู้เนี่ยนูนเยสจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกนั้นไม่ว่าจะเป็นการร่วมเซต หรือจ่ายโดยตรงเลยหรือจะเป็นเซตจ่ายให้คนอื่นก่อนแล้วคนอื่นไปจ่ายให้อีกคนนึงได้ยิงเข้าไม่เข้าไม่รู้เนี่ยเขาจะนับเป็นการสร้างโอกาสหนึ่งครั้งเนี่ย contribute เนี่ยการมีส่วนร่วมกับเกมรุกเนี่ยอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยนั่นแปลว่า มันมีส่วนร่วมกับเกมรุกอยู่เสมอ ในเกมเกมหนึ่งมันจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกให้เห็นเห็นเลยหกครั้งเป็นอย่างต่ำ ไม่ว่าจะยิงเองจ่ายให้เพื่อนหรือจ่ายแล้วเพื่อนไปทำต่ออะไรก็ตาม นี่คือความอันตรายของดาร์วินนูนเยส เพียงแต่ว่ามันยังอันตรายไม่สุดตรงที่มันไม่คมมันไม่นิ่ง ขอให้แก้ตรงนี้เร็วๆแล้วกันพูดสามวันติดต่อกันแล้วครับเรื่องนี้เนาะเออแต่ว่าก็น่าสนใจก็ต้องพูดส่วนเทนนาโนครับจากแอสซิสต์จากเกมล่าสุดเนี่ยที่เปิดจากกระนะครับ เปิด นะฮะ เปิดรูหลังบ้านนะฮะ แม่งตั้งใจดึงด้วยตอนแรกไม่ได้ดึงพอดึงแล้วก็ดึงเสื้อขึ้นด้วยแล้วก็เปิดบอลแล้วก็ฟันได้ยิงเนี่ยก็ได้แอสซิสต์ครับเรียกได้ว่าลูกแอสซิสต์ จากการเปิดก้นของอาโนนะเอาให้ขำนะ เป็นแอสซิสต์ที่ห้าสิบหกในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ส่วนโรเบอร์สันที่ทำสถิติแอสเป็นกองหลังนะเป็นกองหลังที่แอสซิสต์เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่ห้าสิบเจ็ดลูกเนี่ยเทรนต์ตามมาแล้ว อีกลูกเดียวจะเทียบเท่าอีกสองลูกจะทำลายซึ่งมีโอกาสเลยที่เทรนต์จะทำลายลบล็อบโบเพราะล็อบโบยังเจ็บอยู่ ในช่วงนี้อาจจะไปจนถึงมกราคมด้วยซ้ำที่ล็อบโบจะต้องพักหรือกุมภาผมก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆนะครับ อ่ะเทรนต์อาโน นะครับ ดูทรงแล้วแซงแน่ๆนะครับ อ่ะ <laughs> ตูดแห่งแอนฟิลด์นะฮะส่วน รองเท้าครับแหมในที่สุดก็กลับมาใส่ Predator ล่าสุดเนี่ย เขาเพิ่งโพสต์ภาพเนาะเทรนต์โชว์ Predator เลย หลังจากใส่ Predator เนี่ยทั้งยิงติดต่อกันสองนัดแล้วก็มาแอสซิสต์อีก พอเปลี่ยนรองเท้าแล้วโหดขนาดนี้นะฮะเออ อ่ะส่วนคาร์เบิร์กครับโอ้โหเป็น ลิเวอร์พูลต่อสัญญา เฉลิมฉลองเฉลิมฉลองต่อสัญญาคาร์เบิร์กเป็นผู้สนับสนุน อีกสิบปีโอ้โหเซ็นสัญญากันยาวมากอยู่กับเรามาตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าสองนะเท่าที่ผมเปิดอ่านเนี่ย เออ first launch in หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะก็คือตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าสองเลยฮะ อยู่กับเรามากี่ปีวะเนี่ย สามสิบปีแล้วมั้งนะฮะ สามสิบเอ็ดปีแล้วฮะแล้วก็ยังต่อไปอีกสิบปีเรียกได้ว่ายาวๆครับลิเวอร์พูลกับคาร์เบิร์กนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันง่ายๆนะครับจะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ในทุกช่องทางสามารถ donate กดส่ง Super Chat Super Sticker นอกจากสมัครสมาชิกแล้ว ส่ง donate ได้นะครับใน Facebook ด้วยเช่นกันขอบคุณทุกคนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ